สวัสดีครับ ผมนาย Phanu Paophan รหัสนักศึกษา 6319410019 นะครับ วันนี้ที่อาจารย์สั่งให้ทำ ROS อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แต่ของผมน่าจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันดาวน์โหลดไม่ได้ครับ เพราะว่าดาวน์โหลดปุ๊บมันขึ้นเป็นไดรฟ์แบบนี้แหละครับ อาจารย์ ผมก็เลยไม่สามารถทำขึ้นให้อาจารย์ได้ครับ <coughs> จะเปิดให้อาจารย์ดูก่อนก็ได้ครับ เนี่ยครับ มันขึ้นเป็นไดรฟ์เงี้ย เนี่ยครับอาจารย์ ผมดาวน์โหลดมา มันไม่ได้ขึ้นเป็นไฟล์ zip อะครับ ที่สามารถ install อะไรได้ครับ ผมก็เลยไม่สามารถทำได้ครับ ในการอัดวิดีโอครั้งที่ 2 ครั้งแรกผมก็เลยอัดไปได้แค่หน่อยเดียว ขอโทษอาจารย์ด้วยนะครับ มันได้แค่นี้ครับ ผมลองดาวน์โหลดแล้วหลายครั้งมากครับ ขอบคุณครับอาจารย์ จบการนำเสนอวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ